พอดีว่าเพื่อนชวนมานะคะ กับโหมดประชันพลัง คืออะไรไม่รู้ทุกคน <laughs> สวยและ เล่นไม่เป็น จะรอดไหมเนี่ย ออมรู้สึกจะเป็นหวัดด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะลองเล่นโหมดนี้นะคะ ดู แต่ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง พอดีว่าเพื่อนชวนนะคะ เอ่อ อ่านคู่มือ ในโหมดนี้ฮีโร่จะเริ่มต้นที่เลเวลสี่ ผู้เล่นสามารถได้รับทองเร็วขึ้น cooldown ของการกลับมาสั้นขึ้น เกมจะเร็วขึ้น ในโหมดนี้พวกเราได้เพิ่มประสิทธิภาพ เอฟเฟกต์ skin ความเสียหาย และ cooldown ของฮีโร่ทั้งหมด เกมจะสนุกมากยิ่งขึ้น จริงเปล่า หรือจะหัว หรือจะหัวร้อนมากยิ่งขึ้น <laughs> เออโอเค เพื่อนชวนนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเป็นครั้งแรก อย่าดราม่านะทุกคน ชีวิตจะได้มีสีสันเปลี่ยนบ้าง ไม่ค่อยได้เล่นโหมดอื่นเลยอะ โอเค เพื่อนชวนก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะ ทำไมนานจัง มันมีคำอธิบายด้วย เข้าไปดู เออ นานมาก เดี๋ยวลองรอดูก่อนนะคะ ตกแต่งรอ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลย วาร์ป ล่า สวมใส่ ทั้งหมด อันนี้ก็คือ อีโมจิก็คือ ไม่ได้ใช้เลย นานจัง นอนรอ นอนรอได้ไหม โอ้ทุกคนที่ออมแบบไม่ได้มาเล่นบ่อยๆ แต่ออมอาจจะเล่นแบบนอกรอบไม่ได้มาอัดนะคะ เพราะว่า ออมรู้สึกว่านั่ง อัดนานๆแล้วแบบ มันแสบ รู้สึกแสบตานะคะ จ้องนานๆ ก็เลยไม่ได้แบบมานั่งอัดแบบ จริงๆเป็นกิจวัตรนะคะ แต่อีกไม่นานค่ะ เดี๋ยว รอ <laughs> สักพักนะคะ เดี๋ยวจะกลับมา live stream นะคะ จริงๆก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ ไม่ช้าก็เร็วค่ะทุกคนนะ ไม่ช้าก็ช้า ไม่เร็วก็เร็ว พามพาม โหมดนี้ จะทำให้เรา โอ้โห สามนาทีแล้ว เอื้อ ตัดภาพไป เลยแล้วกันค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนในที่สุด รอไปสามนาทีกว่านะคะ ก็ได้แล้วค่ะ เอออย่าบอกนะ ว่าเขาจะไม่โกรธ ไม่จริง เพื่อ พักสายตาค่ะ มาแล้วจ้าทุกคน มาดูกันว่า อู้ ได้แล้ว แล้วยังไงก็เหมือนคลาสสิกหรือเปล่า อยากเล่น ไซคลอป ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่มั้ง เลือกเองไม่มั่นใจเอง เอาไซคลอปลงสนามแล้วกัน ไซคลอปมี skin ไหม เราก็ใช้ไปเลยจ้า skin หุ่นฟาง ฝั่งแค้น
You got a good taste.
มาแล้วจ้า น้องมีเวลา ยี่สิบสาม ชั่วโมงทุกคน น้องไซคลอป เออ มาเลยจ้า อุ้ยน่ารัก หันหน้า อือหือ ครั้งแรกนะเนี่ย เรามากับหุ่นฟาง หุ่นฟางของเราจะพาเรา โอเค น่าจะได้อยู่มั้ง เราต้องอยู่เลนไหนเนี่ย
Welcome to Mobile Legends!
เพื่อนจะอยู่เลนกลางไหม
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
หรือเราต้องไปอยู่เลนไหน
Smash them!
โอเค
All troops deployed!
เล่นยังไงอะ โอ้ ก็คือกดได้สาม skill รวดเลย
Planetary movements give me magic.
ป้อมมันดูเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือออมคิดไปเอง เฮ้ย เขาอยู่เลนกลางอะ
First blood!
เขาเล่นลุมเหรอ รอด้วยจ้า อุ๊ย
An ally has been slain.
วาร์ปมานี่แล้ว อือหือ รอด้วยจ้า
An enemy has been slain.
ขอมีส่วนร่วมหน่อย เฮ้ย กระต่ายเยอะจัง ขอมีส่วนร่วม
An enemy has been slain.
เพื่อ
Don't run!
เฮ้ย เพื่อ
Slain an enemy.
โอ้โห
Hey! Hey!
เฮ้ย สนุกแบบแปลกๆ อุ้ย skin สวยมากอือหื
Yes, Cyclops is an astronomer.
อ สวยมาก อุ้ย วาร์ปมาอีกแล้ว อืม โหมดนี้ต้องเอาวาร์ปมาเหรอ โอ้ เรามีอยู่นี่นะ ทุกคนมี เอาเลยแฟนนี่
Where there's life,
นี่ไงเรามีผู้มาเยือนด้วย
there is movement.
โอเค ไม่ได้เล่นนะคะ ไม่ค่อยได้เล่น มาละซ่าเรามาเยือนแล้ว ตายแน่นอนเลย
You have slain an enemy.
โดนลุมขนาดนี้ ไม่น่ารอด เฮ้ย บน อาร์ ไอ พี
An ally has been slain.
ขุดหลุมฝังได้เลย จะมีใครมาไหมเนี่ย มีใคร มาไหม
An enemy has been slain.
ไม่มี มาแล้ว ใครมา เฮ้ย เลสลี่
An enemy has been slain.
อู้ อู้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 
You have been slain.
ว้าว Amazing อือหือ โอ้โห ดุเดือดมาก เราต้องอยู่กับเพื่อนด้วย เราต้องวาร์ป อ๋อ วาร์ปไม่ได้
Never seen someone handsome with one eye.
อื้อหือ เลสลี่ ยิงแบบพับพับพับ
Shut down.
ยิงโหดเหมือนโกรธใคร
An enemy has been slain.
ว้าวแฟนนี่ อุ้ยสวยนะเนี่ยสกิน อมยิ้ม ตอนเด็กๆชอบมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันหวานเกินไป แต่ตอนเด็กๆนี่คือแบบ
Stars eyes.
อร่อยหมด อร่อยทุกอย่าง เพื่อนๆเป็นไหมคะ โอเค อันนี้เพื่อนเรานี่นะ หลอน ทุกอย่างก็คือ อร่อย กินอะไรก็อร่อยนะคะ ตอนเด็กๆ แต่โตมารู้สึกว่าจะเลือกจังเลย เฮ้ย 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 โอ้โห
Universal gravitation determines planetary interaction.
โหดมาก
Ha!
ยิงโหด เหมือน ไม่กลัวเปลืองกระสุน เกิน
Don't
มันจะเกินปุยมุ้ย
run!
เฮ้ย
An enemy.
กลับดีกว่า
Hey, I'm here, big guy.
เดี๋ยวเรา ค่อยวาร์ปมานะคะ แล้วเราค่อยมาเยือนใหม่ เยือนที่ไหนดี มันหายอ่ะ ข้างบนก็หาย
Yes, Cyclops is an astronomer.
ไปหาเพื่อนดีกว่า มันเหงาเหลือเกิน อุ๊ย เกินปุย กลายเป็น
Hey!
กระต่ายน้อย
Ha!
เอื้อ คิ
Planetary movements give me magic.
เอื้อ โอ้โห โอ้โห อุ้ย เอื้อ ไม่จริง
Run!
เฮ้ย
An enemy has been
โอ้โห กระต่าย เอื้อ จะตายไหมเนี่ย เฮ้ย โอเค
Where there's life,
ไม่กลับดี กว่า
there is movement.
เอาคลิปตรงนี้แล้วกัน ไปจ้า ไปต่อไม่รอแล้วนะ เฮ้ยฟังก็
Universal gravitation determines planetary interaction.
เลสลี่ อุ้ยถ้ายิงเนี่ยตายแน่นอนดูแล้ว เฮ้ย ถ้าอยู่เนี่ย โดนเลสลี่ อื้อหือ อุ้ยสนุกอยู่เลยเนี่ย โหมดนี้ ว้าว ก็คือเรายังไม่เคยโหลดทรัพยากรเกมนี้มาเลยนะคะ <sighs> เพิ่งเคยโหลดมาครั้งแรก แล้วก็เปิดเลย จาก จากที่เล่นแต่ เอ่อ คลาสสิก แรง แล้วก็บอลนะคะ โอ้โห โอ้โห
Ah! Never seen someone hand.
อุ้ย
You destroyed a turret.
ไปไหนล่ะอ๋อ
You have slain an enemy.
เฮ้ย งงเลยฮารี่ มาแล้ว
Stars are my eyes.
มันหายไปอีกแล้วอ่ะทุกคน มันหายไปไหน รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิต จะมีใครวาร์ปมาทางนี้ไหมนะ
Hey!
ไม่น่ามี
Never seen someone handsome with one eye.
ไปบนดี ไปบนดีกว่า
You destroyed a turret.
ไปละจ้าวาร์ปมาละจ้า เฮ้ย นี่ อุ้ยตายอืมโห
Killing spree.
แฟนนี ดึงเชือกอย่างผิว
Stars are my
You destroyed a turret.
ไปจ้า อุ้ย ชอบมาก สกินสวย ทำให้ใจฟู
Run!
อุ้ย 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 กระต่าย เอื้อ
Yes, Cyclops is an astronomer.
กระต่ายสี่ตัวเลยทีเดียว เอื้อ
Mega kill!
เราก็คือตีป้อม อุ้ย มานาหมด
Double kill!
ไม่เป็นไร
Has been slain.
ใจเราสู้ เอื้อ แค่นี้จิบจี๊บ
Killing spree!
โอเค
Your team destroyed a turret.
ใจเรามันได้นะคะ อือหือ อ้าว ตายเกือบหมดแล้วฝั่งนั้น โอ้โห เกิน อุ๊ย ทำไมเหมือนดึงยาวขึ้น
Planetary movements give me magic.
อุ๊ย ฮารี่ไปไหนจ้า
Your team destroyed a turret.
ฮารี่ หนูจะหนีไปไหนจ้าลูก เอื้อ เอา เฮ้ย
Run!
เฮ้ย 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 โดน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Killing spree!
ตาย
Shut down.
Oh my, I'm bleeding.
เอาบน ตัดภาพไปที่กลาง เพื่อ เรามาจอแจกันมานี่
Ally has been slain.
โอ้โห บ้านเกือบแตก วบวับวับวับ ฝั่งก็โอ้โห ใครยิงพลุว่าว โอ้โห เกมไวของแท้ เพื่อ อือหือ โอ้โห กระต่ายสี่ตัวเลย
Universal gravitation determines planetary interaction.
ไปจ้า ไปหา เลสลี่ เฮ้ย เลสลี่จะมาจริงเหรอ
Don't run!
เลสลี่จะสู้เหรอ
You have slain an enemy.
เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ย พอลลี่ เฮ้อ
Monster kill.
อุ้ยโดนตบ
Double kill.
เอื้อ เพื่อนมาช่วยทัน โห
Unstoppable.
ดีนะเพื่อน
Hey, I'm here, big guy.
มา
Your team destroyed a turret.
เอื้อตายหมดเลย วิ่งเข้าป้อม วิ่งเข้า เอื้อ
Executed.
เอื้อ ตายอย่าง
Victory!
ไม่มีใครฆ่า โอ้โห เลสลี่ออกจากเกมไปนะคะ อ่ะ ก็ถูกใจ โหมดนี้ก็สนุกดีนะคะ แบบไม่ต้องฟาร์ม ไม่ต้องให้เสียเวลา ไม่ต้องรอเวลสี่ ก็คือได้เลยนะคะ
No challenge too big, no small.
สนุกไปอีกแบบ เก็บรางวัล เก็บรางวัลก่อนจ้า มีอะไรให้เราเก็บเราก็เก็บ ไปนะคะ
No challenge too
โอเคค่ะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ ไม่เคยเล่นเหมือนกันค่ะ เหมือนหรือว่าเคยเล่นนานแล้วแต่จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าจำไม่ได้ แต่สนุกดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ งวบ